ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ทุกรุ่นนะครับที่มีการจัดสร้างตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรกนะครับสองสี่เก้าเจ็ดจนถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ คือหลวงพ่อทวดรุ่นมหาลาภของหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีนะครับ สำหรับหลวงพ่อทวดองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ท่านชมรายการผมนะครับ แต่ว่าท่านเป็นมือที่ว่าสะสมหลวงพ่อทวดไว้เยอะนะครับ ท่านจึงให้พระผมมารีวิวครับ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานในการศึกษาก่อนสะสมนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับ จัดสร้างครั้งแรกเมื่อปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ โดยพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ และเมื่อท่านมรณภาพลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ อาจารย์ที่ปลุกเสกเป็นรูปต่อมาคือพ่อท่านรองแห่งวัดทรายขาวนะครับ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ ได้รับการถ่ายทอด จากพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ หรือพระอาจารย์ทิมนะครับ ในการปลุกเสกการอัญเชิญหลวงปู่ทวดนะครับ เข้าสถิตในหลวงปู่ทวดองค์นั้นนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับ ท่านก็เป็นหนึ่งในรูปเกจิอาจารย์นะครับ ที่อยู่ในพิธีปลุกเสกหลวงปู่ทวดปี เก้าเจ็ด นะครับ และรุ่นต่อๆมานะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สร้างเป็นพิมพ์พิเศษนะครับครับ สร้างด้วยเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ ปลุกเสกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ พระองค์นี้สภาพนอนกล่องแบบเดิมๆนะครับ แม่พิมพ์ที่ใช้นะครับ คือใช้แม่พิมพ์ของหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นห้าแซะนะครับ ของหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ ครับ ท่านมารับชมนะครับหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ บนบัวคว่ำบัวหงายนะครับ สร้างด้วยเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ ครับพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ท่านมีความรู้ในเรื่องเรื่องจัดสรรเรื่องหาว่านนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังงูนะครับ ท่านสร้างมา สามสี่ แบบนะครับ คือมีหลังพลอยนะครับ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่ผมนำเสนอไปนะครับ วันนี้เป็นหลังงูนะครับ และก็มีหลังหินข้าวสารนะครับ ครับ ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็น ยุค เก่าแล้วยุคกลางเก่ากลางใหม่นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ผมจึงอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ศึกษานะครับ และสะสมไว้นะครับ ถ้ามีโอกาสเป็นเจ้าของนะครับ ให้จดจำพิมพ์ทรงขององค์พระให้ดีๆนะครับ พิมพ์ทรงครับหน้าหลวงปู่ทวดจะเป็นพิมพ์เดียวกับรุ่นห้าแชะของหลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ แต่อันนี้เป็นพระนอนกล่องนะครับไม่ได้ใช้นะครับสภาพเดิมๆนะครับ ว่านจะมีคราบน้ำว่านปกคลุมทั่วองค์พระนะครับ ถือว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ องค์นี้นะครับ เมื่อปี สองพันสามสิบแปด วันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีกับ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ครับ ครับหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นมหาลาภนะครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับหลวงของหลวงพ่อแดงวัดศรีเอหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ท่านเป็นผู้ปลุกเสก และก็ท่านเป็นเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในพิธีปลุกเสกหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรก สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ และพิธีใหญ่นะครับ ที่ปลุกเสก โดยอาจารย์นองนะครับ จะมีพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ องค์นี้ข้างหลังนะครับ เป็นรูปงูนะครับเราเรียกว่าหลวงปู่ทวดหลังงูนะครับ ท่านสร้างในวาระพิเศษนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสเป็นเจ้าของนะครับ เก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นพระเป็นพระยุคเก่าแล้วนะครับ องค์นี้สวยสภาพเดิมๆนะครับ ครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ ปกคลุมทั่วองค์พระนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบชัดเจนนะครับ นี่ครับ ครับหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพระเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ไม่ว่าจะราคาถูกหรือราคาแพงนะครับ แต่ถ้าผ่านการปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเก็บได้นะครับ ถ้าเรา เก็บไว้บูชานะครับ เพื่อหวังพึ่งพุทธคุณนะครับ หลวงปู่ทวดใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ ดีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาหลักแสนหรือหลักร้อยนะครับ พุทธคุณเหมือนกันนะครับ โดดเด่นในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับทำมาค้าขึ้นนะครับ กิจการจะรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ เก็บสะสมได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ครับรุ่นมหาลาภของหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาด ประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ